สวัสดีครับกินกับอั๋นวันมื้อเรามีนัดเจอกันทุกช่วงรอบดึกของทุกวันนะครับใครที่ยังไม่ได้กินข้าวหรือว่าใครที่ยังไม่ได้นอนนะครับหรือว่าใครเพิ่งเลิกงานเรามากินข้าวไปพร้อมๆกันนั่ง <laughs> ตั้งวงนั่งร่วมวงกินข้าวกันนะครับมากินข้าวกันเมนูวันนี้เป็นเมนูตำน้ำพริกกะปิคลองโคนกับมะม่วงเปรี้ยวๆแบบนี้เต็มกระปุกเป็นฝีมือของแม่กวนนะตำมาให้กับลูกชายเป็นกระปุกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับใส่กระปุกแช่ตู้เย็นเก็บไว้กินคู่กับผักเป็นอะไรที่อร่อยมากๆนะคนที่ชอบกินผักเนี่ยน้ำพริกเนี่ยเป็นอะไรที่เข้ากันคู่กันอย่างมากเลยนะครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่กินคู่กันก็จะเป็นในส่วนของตัวแคบหมูนั่นเอง มาใครที่ยังไม่ได้กินข้าวมาเรามาลุยไปพร้อมๆกันเลยนะครับมา ว่าแล้วไม่การเสียเวลาก็ลุยกันเลยนี่ น้ำพริกกะปิ ของโคลน เอกลักษณ์ของจังหวัดสมุทรสงครามต้องเป็นกะปิคลองโคนเท่านั้นมา เรามาลุยกันเลย เพื่อไม่การเสียเวลามาลุยครับ นี่กินคลุกกับข้าวแบบนี้นะ ต้องคำแบบใหญ่ๆโตๆเลย ไป ใส่ตรงรองท้องรอบดึกน้ำพริกกะปิคลองโคนตำมะม่วงลุยครับ เอาสมอยตำแบบ รสจัดจริงๆ น้ำพริกกะปิกับผักสดๆ ลุยครับ คำโตๆ ลุยกันต่อครับ คือน้ำพริกกะปิเขาจะมีเอกลักษณ์ของแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะถ้าเป็นของจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยไอ้กะปิของโคนเนี่ย เขาจะมีเขาเรียกอะไรความหอมแล้วก็ไม่ค่อยมีกลิ่นนะครับ อร่อยอะครับ เอกลักษณ์ของเขาเลย มาลุยครับ น้ำพริกกะปิมะม่วงกับนี่ กินกับผักแบบนี้อร่อยสุดๆลุยครับ เอานะครับหมูครับ น้ำอย่างกระเจี๊ยบครับ ลุยครับ ยิ่งกินกับข้าวร้อนๆมันยิ่งแบบว่าอร่อยเพิ่มคูณ10ครับอีกนะครับลุย น้ำพริกกะปิมะม่วงลุยครับ ขอเติม น้ำพริกกะปิเพิ่มหน่อยนะครับ กระปุกเดียวน่าจะหมดหรือเปล่าวันนี้ แม่บอกให้กินสัก 2-3 วัน ดูแล้วว่าน่าจะไม่ถึง 2-3 วันน่าจะหมดในคืนนี้ ใส่ลูกโดดเข้าไปด้วยเนี่ยเขาเรียกลูกโดดหรือเปล่าไม่รู้นะ ลุยครับ เผ็ดแต่เราสู้ครับ เราไม่ยอม ลุยกันต่อครับ ลุยครับ แคบหมูกับ น้ำพริกกะปิมะม่วงลุยครับ ตามด้วยผักชีครับ หมดไปแล้วต้องเติมอีกแล้วครับ รอบที่3เติมน้ำพริกกะปิ หมดแน่นอนครับคืนนี้ กินแล้วหยุดไม่ได้ อย่าใช้มือนะ ลุยครับ ก็ตามด้วยไข่ต้มครับ น้ำพริกราดไปเลย ลุยครับใส่ตรงลงท้องรอบดึก มันต้องแบบนี้ มันถึงจะสะใจครับลุยครับ มาแล้วมาแล้ว น้ำมูกเริ่มมาแล้วครับ ลุยครับ ตามไปครับหมูใช่ไหม ฟังเสียงครับ มา ลุยครับหล่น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 เอาใหม่ ลุยครับ ตามมะเขือครับ เพลินเลย ไข่ครึ่งลุยครับ เพลินเลยครับ เลิศ อร่อยจริงๆอร่อยจนหยุดไม่ได้นะครับน้ำพริกกะปิคลองโคนกับมะม่วงตำแบบรสชาติจัดๆนะ น้ำพริกกะปิคลองโคนเขาบอกแล้วว่ารสชาติเขาเนี่ยยืนหนึ่งอย่างแน่นอนในเรื่องของความอร่อยนะครับ โอ้ยเผ็ดใคร <coughs> เผ็ดจริง ขออนุญาตไปกินน้ำก่อนนะเผ็ดจริงๆครับสำหรับตำน้ำพริกมะม่วงกะปิคลองโคนสำหรับครกนี้นะต้องบอกอสมเบามือหน่อยไม่ไหวเผ็ดจริงๆครับ ขออนุญาตขอตัวลาไปกินน้ำก่อนนะครับเจอกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับไปกินน้ำก่อนนะ เผ็ดจริงๆเลยอสม.